ราชินีมังกรตื่นแล้วครับ จังหวะต่อไปเนี้ยคือของจริง แต่รอบนี้พี่ซีเนียร์ขอเลือกที่ PG เกมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพี่ซีเนียร์จะสอน trick ในการใช้ อย่างแรกเลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าโปรแกรมแล้วเห็นว่ามันจะมีทุกเกม ให้เพื่อนๆพยายามเลือกเกมที่อยู่ล่างๆไว้นะครับ จะได้ไม่ไปซ้ำกับคนอื่น และพยายามเลือกเกมที่มีอัตราการชนะ 97% ขึ้นไป เดี๋ยววันนี้เรามาลองกับเกมที่เล่นยากที่สุดอย่าง Dragon Hash เห็นบ่นกันจังว่ามันได้ยาก ไป พอเข้าเกมมาแล้วพี่ซีเนียร์แนะนำให้รีบกดเริ่มเกมแล้วรีบหมุนนะ ไม่ต้องรีรอครับ ไม้แรกยังไง ยังผ่านไปอยู่ ไม้สองยังนิ่ง แล้วไม้สามของจริง 97% ของเราทำงานแล้วครับ เหลือแค่มารอดูกันว่ามันจะยาวแค่ไหนสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าโปรแกรมตัวไหนตรงหรือไม่ตรง ดูง่ายๆครับ ถ้าโปรแกรมบอก 97% คือเอา 100 ไปลบ 3 นั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องหมุน 3 ทีแล้วติดเลย แต่อย่างที่บอกครับ ยิ่งคนรู้เยอะก็ยิ่งมีคนเล่นเยอะ บางทีโปรแกรมเจ้าอื่นอาจจะไม่ตรง เพราะเขาไม่มีระบบอัปเดตแบบเรียลไทม์ ตอนนี้เรา combo กันไม่หยุดเลยครับ ไหลไปลูกไหลไปยาวๆ บวกกันมา 1,300แล้วครับตอนนี้ แจมหน้าสวยมากครับ หีบมังกรข้างบนเต็มแล้วครับตอนนี้ทำดีลูกทำดีไปอีก รับทรัพย์บวกมา 3,000 แล้วครับ 3,800 ด้วย เฮ้ย ขึ้น 4,000 แล้วว่ะ ราชินีมังกรตื่นแล้วครับ จังหวะต่อไปเนี้ยคือของจริง บอกเลยครับ ถ้าคนไม่พึ่งสูตรไม่มีสิทธิ์ทำมังกรให้ตื่นได้นะเกมเนี้ยสำหรับใครที่สนใจสูตรทักมาได้เลยนะครับ พี่ซีเนียร์เปิดให้ใช้ฟรีตลอดชีพ ไม่ต้องห่วงเรื่องการอัปเดตนะครับ เพราะพี่ซีเนียร์จะอัปเดตให้ทุก 15 วัน ตอนนี้เรามาดู combo สุดโหดของมังกรกันดีกว่า ดูครับดูการแตกของมัน มาพ่นไฟมา นี่บวกเรื่อยๆยังไม่หยุดเลยนะเนี่ย จะขึ้นหมื่นไหมวันนี้ แดงแป๊ดเลยกำไรหนักมากครับตอนนี้ หมุน 80 แค่ 3 ที เผลอแค่แป๊บเดียวบวกมาเป็นหมื่นแล้วครับ เกมนี้จะไม่เน้นแตกใหญ่นะครับ แต่จะเน้น combo หลายๆคนเลยพูดว่ามันเล่นยาก พี่ซีเนียร์บอกเลยมันจะยากทุกเกมแหละครับ ถ้าไม่มีสูตร แต่ละเกมมันก็จะมีอัตราการชนะแตกต่างกันไปครับ อยู่ที่จังหวะในการเลือกเล่นเกมนั้น ถ้าคุณไปเล่นในช่วงเวลาที่มันแจก ต่อให้หลับตาเล่น ยังไงมันก็แตกครับ เฮ้ย ตอนนี้ขึ้นมา 18,000 แล้วครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนก็โคตรโหดอ่ะ สุดจัดๆอ้าวมังกรว่าไงสายหน้าละ จบแล้วครับ ไม่ต้องบอกก็คงรู้นะว่าได้ก็เท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสูตรตัวนี้ทักพี่ซีเนียร์มาได้เลยครับ มีสูตรให้ใช้ฟรีๆกันตลอดชีพเลย และระวังผู้ที่แอบอ้างทักไปทางข้อความ inbox นะครับ โดนโกงกันมาเยอะแล้วนะ อย่าหาว่าไม่เตือนล่ะ มารวบยอดก่อนจาก และผลสรุปของโปรแกรม hack slot ในวันนี้ จบรางวัลระดับซุปเปอร์ที่ 18,000 กับราคา bet 80 บาทเพียงแค่ 3 ที ของจริงไม่ต้องพูดเยอะครับ ทักมาได้เลย